สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวแพรวาสุรัตนสิน หนูเรียนอยู่โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาทค่ะ โรงเรียนของหนูส่งเสริมกิจกรรมของนักเรียนดีมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะกิจกรรมการท่องเที่ยว จังหวัดของหนูมีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะเชิญทุกท่านมาเที่ยวเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ที่นี่คือสวนนกชัยนาทค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดชัยนาทเลยนะคะ และที่นี่ยังเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์นกด้วยค่ะ ที่นี่เขาปล่อยให้นกอยู่อย่างอิสระ สถานที่ร่มรื่นสุดๆ เหมาะกับการเดินเล่นชิลๆ และมาถ่ายเซลฟี่กันนะคะ ที่นี่มีพันธุ์ปลาน้ำจืดมากกว่า 90 ชนิดค่ะ และมีอุโมงค์แก้วใต้น้ำไว้ให้ชมปลาสวยงาม น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถนั่งรถราง ชมบริเวณรอบๆ ชมความงดงามของบรรยากาศภายใน อย่าลืมมาเซลฟี่กันเยอะๆนะคะ นี่คือเขื่อนเจ้าพระยานะคะ จังหวัดชัยนาท เป็นสายเลือดใหญ่ที่ใช้ประโยชน์ด้านการชลประทานและการเกษตร และยังใช้ผลิตไฟฟ้าสำหรับจ่ายในจังหวัดชัยนาทด้วยค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆ ผ่อนคลายมาก ทิวทัศน์สวยงามและร่มรื่นมากค่ะ มีฝูงนกนับหมื่นตัวออกมาหากินบริเวณแม่น้ำเหนือเขื่อน ลองมาเที่ยวชมกันได้นะคะ นี่คือวัดธรรมมูลวรวิหาร วัดเก่าแก่ของจังหวัดชัยนาทค่ะ มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็นศิลปะแบบอู่ทอง ที่นี่มีการพิชิตบันได 565 ขั้น ที่เชื่อกันว่าจะขอพรหลวงพ่อนาคบนยอดเขา ให้ประสบความสำเร็จเรื่องการเรียนและหน้าที่การงานด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็มีวัดมหาธาตุ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งประดิษฐานหลวงพ่อใหญ่ที่มีอายุมากกว่า 700 ปี และยังมีวัดชื่อดังอย่างวัดปากคลองมะขามเฒ่า หรือวัดหลวงปู่สุขค่ะ ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ที่ผู้คนให้ความเคารพเลื่อมใส แม้ท่านจะมรณภาพไปนานแล้วค่ะ ไปวัดนี้ยังได้ชมจิตรกรรมฝาผนัง ภาพเขียนฝีพระหัตถ์ของกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวทั้งเมืองไทยและต่างประเทศรู้จักจังหวัดของหนู หนูจะเป็นมัคคุเทศก์ตัวน้อยๆอีกคนนึงที่จะทำหน้าที่ให้เต็มกำลังความสามารถของหนู เพื่อให้ท่านได้รู้จักจังหวัดชัยนาทให้มากๆขึ้น อย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดชัยนาทกันนะคะ ขอบคุณค่ะ